สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ FC โตเกียวมิวสิคทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้จะมาว่าด้วยเรื่องดราม่าขอเปลี่ยนข้างว่าซั่นว่าพี่น้อง เป็นหยังน้อบาดนี้เกิดหยังขึ้นพี่น้อง อันนี้ก็เป็นในส่วนของดราม่าในติ๊กต็อกพี่น้อง ติ๊กต็อกนั่นเอง ก็มี FC หลายคนหลายท่านพี่น้อง เพิ่นก็น้อยใจบอสบิ๊ก เพิ่นก็บอกว่าขอเปลี่ยนข้างซะ เสียดายเวลาที่เป็น FC มาตั้งโดน น้อยใจบักคักเลย เพราะว่าติดตามผู้ใหญ่บ้านมา อยู่เคียงข้างผู้ใหญ่บ้านมา เห็นตอนที่ผู้ใหญ่บ้านนี่ไห้อยู่ FC ก็ให้กำลังใจ แล้วผู้ใหญ่บ้านมาว่าให้ FC บ่มีคุณภาพ ก็เลยเสียใจแฮง ก็บ่แม่นย้อน FC บ่มีคุณภาพนี่บ่ สนับสนุน FC ทุกท่านที่เป็นพลังเงียบ ได้สนับสนุนมาตลอด แต่ว่าได้ยินแบบนี้จากปากผู้ใหญ่บ้าน ก็เลยเป็นว่าน้อยใจนั่นล่ะพี่น้อง แล้วในส่วนของทาง FC หลายๆคนหลายๆท่านเนาะ เพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์กันนะ ในติ๊กต็อกเพิ่นก็บอกว่า กลับมารักแพรวพราวเถอะค่ะ นางไม่เคยด้อยค่าใคร บางคนก็ว่า พาข้อยกลับลำแน่ ทันบ่ตอนนี้ ว่าซั่นว่า จะกลับไปรักแพรวพราวหรือสนับสนุนแพรวพราวเหมือนเดิม ว่าซั่นว่าพี่น้อง กลับมานะคะแพรวพราว กาลเวลาพิสูจน์คน เพิ่นว่า บางท่านก็ว่าเสียความรู้สึกบักคักกับคำเว้าของผู้ใหญ่บ้าน ว่าซั่นว่า จะคบผู้ใดบ่มีไผว่าดอกบอส หลงประเด็น คนเขาไม่ชอบคนคนนั้นกะเพราะว่าด้อมเขาด่าบอสจ้า บอสต้องตั้งสติดีๆ ก่อนสิวีน FC หรือไม่ก็ใช้คำพูดให้มันซอฟต์กว่านี้ ว่าซั่นว่าพี่น้อง ก็เรื่องดราม่าที่เอาน้องน้ำทิพย์นั่นแหละพี่น้องขึ้นเวทีเนาะ บางคน FC บางท่านเพิ่นก็ลุ้นกันอยากให้เป็นบอสลูกแก้วประมาณนี้ แต่ก็มี FC บางท่านที่เพิ่นบ่ปลื้มในส่วนของนางเอกที่บอสได้เอามาขึ้นเวทีในครั้งนี้พี่น้อง ก็มีบางโพสต์เนาะ บอกว่า เปิดโตเมียเด็ก ประชดเมียแก่ ชวนมาเซ็นสัญญาก็บ่เคยว่าง บัดชวนมารับจ็อบว่างซุมื้อ ว่าซั่นว่าพี่น้อง อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของโพสต์บางโพสต์จาก FC เพิ่นพี่น้อง แต่ก็มี FC เนาะ บางท่านเพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์ว่า บอสเขาเรียกน้องมา EP นี้ก็เพราะตอนที่บอสกำลังตั้งวง น้องก็ดังในช่วงนั้น ก็ว่าอันเกื้อกูลกันได้ บ่ผิดที่บอสสิเรียกน้องมาอีก ไม่ได้มาตั้ง 30 EP น้องไม่ได้ด้อยเลย ทั้งสวยแล้วก็เสียงดี กิริยาก็น่ารักเรียบร้อย ทำไมพวกดราม่าใจดำไม่มองในแง่นี้บ้าง ว่าซั่นว่า ก็คือแบบว่าสมัยโตเกียวก่อตั้งใหม่ ก็บ่แม่นได้น้องนี่บ่มาซอย ประมาณนี้พี่น้อง อันนี้ก็เป็นในส่วนของคอมเมนต์เนาะ ในส่วนของคอมเมนต์ FC บางท่านที่เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์ แต่บางท่านเพิ่นก็บอกว่า ในส่วนของก็บ่แม่นว่า FC ของทางน้องคนนี้ติ ไปบูลลี่ค่ายโตเกียวตั้งแต่แรกจั่งซี้นะพี่น้อง เอฟซีบางท่านเขาก็เลยบ่มักน้องคนนี้นั่นละ ว่าซั่นว่า อันนี้ก็เป็นในส่วนของบางคอมเมนต์พี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง พอแต่เป็นดราม่าแบบนี้เนาะ แล้วเอฟซีเพิ่นก็น้อยใจ ก็เลยเข้าไปคอมเมนต์กันว่าน้อยใจบอสบิ๊ก ก็คือตอนนี้เนี่ยเริ่มเบื่อคือกันแล้ว มักสร้างแต่ดราม่า ชอบโพสต์นั่นโพสต์นี่ คิดได้ก็ลบโพสต์ ว่าซั่นว่า หรือว่าพวกเราจะหันไปรักแพรวพราวเหมือนเดิมกันนะ ว่าซั่นว่าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นในส่วนของเอฟซีเพิ่นก็เข้ามาตอบกันกลับไปกลับมา นี่แหละพี่น้อง ก็เลยเป็นในส่วนของที่มาของคำว่าเอฟซีขอเปลี่ยนข้าง เพราะว่าเสียดายความรู้สึกที่เคยอยู่เคียงข้างบอสมาตลอด สงสัยต้องกลับไปรักแพรวพราวเหมือนเดิมแล้ว ว่าซั่นว่า อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของบางคอมเมนต์เอฟซีบางกลุ่มเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็ยังมีอีกหลายคนหลายท่านเนาะ ต่างคนต่างความคิด นั่นล่ะพี่น้อง พี่น้องมีความคิดเห็นแบบใด พี่น้องก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ ถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวสิเอามาฝากพี่น้องใหม่ คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า